สวัสดีค่ะ วันนี้บิ่มจะมา ม้วนผมให้ดูนะคะ ง่ายๆเลยนะคะผมยาวแบบนี้ แบ่งข้างหลังอย่างนี้นะคะ แบ่งเป็นสองแบบนี้ มาไปกันเลย อันนี้เราจะใช้ด้วยเครื่องม้วนแกงเบอร์ 28 นะคะ เอ้ย 32 นะคะ เป็นที่ม้วนของเกาหลี นะคะบิ่มอาจจะมอง ข้างหน้าเนาะกระจก ใช้ความร้อนประมาณ 190 180 นะคะ จะม้วนคลายๆนะคะ ดูว่าเราจะใช้เวลาในการม้วน กี่นาที อันนี้มันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะบิ่มเพิ่งเสียบ ถ้าเกิดว่าตรงข้างหน้าค่ะ layer เราต้องการแค่เบาๆเราก็ม้วนแค่ปลายๆพอนะคะ ม้วนนิดเดียวพอเพื่อให้มันสะบัดไปข้างหลัง ถ้าสูงไปบางทีเราอาจจะไม่ชอบอาจจะดูแบบ มีอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาจะงอยนิดเดียวพอ นี่แบบนี้ ให้มันปัดแบบนี้กำลังสวย อันนี้เสร็จไปแล้ว นี่ช่อที่สอง จับกะเอาเลยนะคะ ใช้ระบบกะเอาเลย จับผมมาให้ลื่นแล้วก็ม้วนได้เลยนะคะ วอร์มเครื่องไว้สักครู่นะคะ แล้วเราค่อยม้วนเนาะ ให้เครื่องมันร้อนได้ที่ไม่งั้นมันก็จะแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบไม่ค่อยทน ถ้าเกิดม้วนไปแป๊บเดียวมันก็จะคลาย ถ้าเกิดว่าเครื่องมันยังไม่ความร้อนยังไม่เซ็ตตัว อันนี้ก็อีก แกนหนึ่ง ง่ายๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะง่ายๆเลยไม่ยาก อาจจะต้องฝึกช่วงแรกเพราะว่าตัวแกนนี้มันร้อนอาจจะระวังโดนหูโดนมือโดนอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็หมุนลงมาให้จรดปลายเลย อันนี้ก็อีกช่อหนึ่ง หมดแล้วกี่ช่อเนี่ย 3-4 ช่อ 4-5 ช่อ ชุบ อันนี้ก็ช่อสุดท้ายของฝั่งนี้ ถ้ากลัวร้อนก็เอาหาผ้ามาลองบ่านะคะ หาผ้ามาลองบ่าดู